สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะวาดตัวการ์ตูนจาก My Little Pony นะครับ ภาค Equestria นะครับ ชื่อว่า Lemon Zest นะครับ มีผู้เชี่ยวชาญด้าน โพนี่แนะนำมานะครับ น้องไก่ไก่ อันดับแรกก็ วาดกะโหลกเป็นกลมๆ แล้วก็แบ่งหน้าครึ่งนึง เสร็จแล้วก็ วาดหน้าให้แหลมออกมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า หน้า มันไม่ได้ยาวนะครับ ต่อมาเราก็จะแบ่งส่วนที่เป็นตาเนาะ จมูกก็จะ สั้นๆหน่อย แล้วก็ปากยิ้ม แล้วก็จะตาโตๆนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้หรอก ตาโตทั้งเรื่องเลย ประมาณนี้นะครับ มีขนตาขึ้นด้านบน ด้วย ลูกตาดำ ลูกตาดำ ในตาดำก็จะมี รูม่านตานะครับ เป็นสีดำจริงๆ ทีนี้ผม เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะทำเป็นกลุ่มๆของผมก่อนนะครับ ตรงไหนที่มันเป็น หยิกๆหยักๆ เราก็จะ ยังไม่ไปสนใจไปทำมันนะครับ ลากลงมาตรงนี้จะเป็น หูฟังนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ถึงใส่หูฟังตลอดเวลา แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้แหละ แล้วก็วาดคอนะครับ ผมข้างหลังเดี๋ยวเราจะวาดทีหลังนะครับ วาดตัวก่อน เพราะว่ามันผมยาว แล้วก็ วาด ส่วนลำตัวนะครับ เฉียงๆหน่อย ส่วนลำตัวก็จะให้ ขยับกระดาษขึ้นไปนิดนึง จะได้เห็นเยอะขึ้นนะครับ ส่วนลำตัวจะให้แบบ เป็นเอวคอดเข้ามานะครับ หัวชนไหม มองไม่ค่อยชัดเลย เป็นเอวคอดเข้ามาแล้วก็เป็นกระโปรงนะครับ เอวสั้นกว่านี้หน่อย แล้วก็เป็นแขนนะครับ แขนก็จะห้อยลง แขนข้างนี้ยกขึ้น คราวนี้มาใส่รายละเอียดของชุดนะครับ คอจะเป็นปกเสื้อตั้งๆนะครับ ไม่ใช่แฮะ ปกเสื้อจะ เป็นปกเสื้อตรงลงมานะครับ แบบนี้ แล้วไอ้ขีดตรงนี้ก็คือเป็นโบนะครับ มี ติ่งลงมา3ติ่ง เสร็จแล้วก็เป็นแขนเสื้อลงมา แขนเสื้อจะมีเป็นเหมือนที่พับขึ้นมาด้วย ข้างนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ข้างนี้ก็เป็นเหมือนแขนเสื้อพับลงมา พับขึ้นสินะครับ แล้วก็เป็นแขน ก็จะ เสื้อก็จะเป็นตรงๆลงมานะครับ แล้วก็ มีสัญลักษณ์ของโรงเรียนที่ชายเสื้อ คราวนี้ก็เป็นผมนะครับ ผมจะเป็นผมฟูๆหนาๆ ตัวนี้ตอนแรกว่าจะระบายสี แต่พอดู สีไม้ที่มี ดูท่าจะ ได้สีผมไม่ครบนะครับ ก็เลย ไม่ต้องระบายดีกว่านะครับ โอ้ยใครส่งอะไรมา อัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งส่ง นี่ครับเราก็จะได้ โครงของหน้าตา ของตัว เลม่อน เซส นะครับ เลม่อน เซส เก็บรายละเอียดให้ชัดๆนะครับน้องๆจะได้เห็นชัดๆก่อนที่จะลงหมึกนะครับ ตรงที่แบ่งเป็นสีผมขอไม่วาดนะครับเพราะว่า สีมันแบ่งค่อนข้างจะ ใกล้เคียงนะครับ ก็ ไม่ต้องขีดดีกว่าเนาะ ขีดไปเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นตัด แล้วดูแข็งเกินไปนะครับ เพราะถ้าระบายสีก็ค่อยว่ากันอีกทีดีกว่า ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ ปากกาไซส์ M ตัดเส้นที่เส้นขอบนะครับ ไล่ไปเลย หูฟัง ผม แล้วก็ขีดขึ้นมา ขอเปลือกตาบนให้เป็นเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามา วาดต่อนะครับส่วนที่เป็นตาเป็นปากจมูกนะครับ โอ้ยขีดเส้นผิด เราก็จะไม่ยอมผิดง่ายๆนะครับ เราก็จะวาดให้โบใหญ่ขึ้น แขน แล้วก็ ลำตัวนะครับ ส่วนตัวถึงเอวแล้วก็หักออกมาป่องๆ เป็นเหมือนชุดคนทำงาน เป็นเหมือนเสื้อสูทนะครับ ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เสื้อก็จะมีกระดุมนะครับ ผม หมดแล้วนะครับ ต่อมาเก็บรายละเอียดส่วนของ ตากับปากนะครับ ใช้ไซส์ F นะครับ ปากกาไซส์ F ก็คือปากกาที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ S ก็คือจะเล็กมากเลย ก็ต้องใช้ให้เหมาะนะครับ เพราะว่าถ้าเล็กมากเวลา ใช้ วาดในพื้นที่ใหญ่ๆก็จะใช้ วาดยากนะครับ มันจะไม่เต็มสักที แล้วบางทีเราก็กะน้ำหนักมือผิดนะครับ แต่ในที่ใหญ่ๆก็ วาด ปากกาใหญ่ๆ เบอร์ใหญ่ๆ ก็ไม่เหมาะใช้ในที่เล็กๆนะครับ ไม่งั้นจะ เลอะปนกันไปหมดเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ Lemon Zest จาก MLP Equestria นะครับ My Little Pony Equestria คือภาคที่เป็นคนนั่นเอง ขาดเหลืออะไรก็ นิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรหรอก คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ